สำหรับวิดีโอนี้แนะนำอุปกรณ์ในการวาดภาพสีน้ำเบื้องต้นจนไปถึงขั้นระดับที่สูงขึ้นนะครับ อันแรกเลยมาดูกระดาษกันก่อนนะครับ เป็นกระดาษ สามร้อย ปอนด์ขึ้นไปนะ อันนี้ จะเป็นยี่ห้อของพีระมิดนะครับ นี่ตัวนี้นะ ผมจะใช้ขนาด เอ สี่ นะครับ ตัวนี้มัน สิบสอง แผ่น เป็นผิวหยาบทั้งสองด้านนะ เป็นผิวหยาบสองด้าน เป็นกระดาษเยื่อไม้นะครับ ก็ใช้ได้ดีสำหรับมือใหม่นะ พื้นฐาน ตัวต่อมาก็เป็นระดับกลางๆขึ้นมาหน่อย ยี่ห้อเป๋าฮงนะ ก็จะเป็นผิวหยาบเขียนได้สองด้านเหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับศิลปินนะ เหมาะสำหรับมืออาชีพแล้วกัน ต่อมาอันนี้เป๋าฮงเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นผิวหยาบนะ อันนี้ผิวหยาบเกรด artist เลยนะครับ อันนี้เป็นอาเช่นะ อันนี้เล่มฉีกขนาด เอ สาม นะ ได้ สิบสอง แผ่น สีเขียวมันจะเป็นผิวกึ่งหยาบนะครับ อ่า ผิวกึ่งหยาบ แต่เป็น สามร้อย แกรมนะ อันนี้ผมวาดไว้แล้วนะ ประมาณนี้นะ เหมาะกับศิลปินนะ กระดาษราคาแพงนะ อันนี้ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งของอาเช่นะ อันนี้ผิวหยาบนะครับ สิบสอง แผ่นเหมือนกัน สามร้อย ปอนด์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แต่ว่ามันเป็นผิวหยาบ เล่มส้มเป็นผิวหยาบ อ่า เล่ม เล่มเขียวเนี่ยมันจะเป็นผิวกึ่งหยาบนะ อ่า จำไว้ สีที่ผมใช้นะ ก็จะเป็น อ่า เซเนริเย่ซะส่วนใหญ่นะ ก็จะประมาณนี้ มันจะแยกเกรดกันนะครับ แยกเกรด สีน้ำเซเนริเย่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเกรดสตูดิโอนะครับ เนี่ย หมายถึงว่าเป็นเกรด ทั่วๆไป คนทั่วไปเขาใช้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้หลอด หลอดหนึ่งก็หลอดละประมาณร้อยกว่าบาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ หลอดละร้อยกว่าบาท ต้องไปเช็คราคาใน ในเน็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกรดศิลปินนะ อ่า เกรด artist ตัวนี้ หลอดหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยสี่สิบ บาท แล้วแต่ซีรีส์ ตัวนี้มันจะไม่มีซีรีส์บอกนะครับ ของเกรดสตูดิโอมันไม่มีซีรีส์ แต่ว่าเกรด artist เนี่ยมีซีรีส์บอก อันนี้มันจะเป็นซีรีส์สาม มันจะแพงตามซีรีส์ ซีรีส์หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ซีรีส์นะครับ อ่า ตัวนี้ผ่านไปนะ อันนี้เป็นของ เซเนริเย่ทั้งสองตัว แต่ว่าแบ่งเกรดกันนะครับ ผู้เริ่มต้นใช้เกรดนี้ได้นะ เกรดสตูดิโอได้นะ ถ้าอยากใช้ของเซเนริเย่นะครับ ตัวต่อมาเป็นของญี่ปุ่นทั้งสองตัว อันนี้ของ อ่า กุซาคาเบะนะ ยี่ห้อกุซาคาเบะ เป็นสีญี่ปุ่นนะ สไตล์ออกแนว พวกวาดการ์ตูนหวานๆนะ สไตล์สายหวาน พวกวาดขนมอะไรเงี้ย ก็เขาจะชอบใช้กันนะครับ วาดภาพประกอบขนมเนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ของ อ่า ฮงบายนะครับ ฮงบาย ยี่ห้อฮงบายของญี่ปุ่นเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นพวก วาดภาพประกอบเหมือนกัน สีเขาก็จะหวานๆนะครับ เริ่มที่พู่กัน กลมก่อนดีกว่าอ่ะพู่กันกลมอย่างนี้ <coughs> อันนี้จะเป็นพู่กันกลมแบบนี้ อันนี้เขาก็เรียกพู่กันกลมแบบมัดลวดเหมือนกันอ่ะ พู่กันกลมจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบพู่กันกลมมัดลวด เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกพู่กันกลมแบบมัดลวด หรือพู่กันมัดลวด อันนี้ มันเป็นขนขนสัตว์ ขนกระรอกขนกระต่าย แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ อันนี้มันเป็นของ อ่าลาฟาเอล ตัวนี้ของ แองจิโลนะ ตัวนี้ ของพีระมิดก็มีนะครับ แบบนี้แหละนะครับ เราไปหาซื้อได้นะ อ่าพวกนี้มันจะเป็นขนสัตว์ คุณสมบัติของมันก็คืออุ้มสีอุ้มน้ำได้ดีนะครับ เวลาเรา เอาพู่กันไปจุ่มน้ำจุ่มสีเนี่ย มันจะดูดสีดูดน้ำ เข้ามาอยู่ในอ่า ตรงปลายพู่กันเนี่ย มันจะอุ้มเอาไว้ เวลาเราระบายไปอย่างเงี้ยนะครับ มันจะใช้ได้นานกับกระดาษที่ เป็นผิวกึ่งหยาบ นะครับ ใช้ได้นาน ถ้าเป็นผิวหยาบมันก็จะใช้แบบ ลูบไปแล้วน้ำก็ยังอยู่อะไรประมาณนี้ นี่คือคุณสมบัติของมัน มันอุ้มน้ำนะครับ มันอุ้มน้ำอุ้มสี มันสามารถเขียนได้ต่อลงไปเรื่อยๆ โดยสีไม่หมดจากปลายพู่กันง่ายนะ นั่นแหละ นี่คือคุณสมบัติของมัน ตัวต่อมาเป็น พู่กันกลม เนี่ย ถ้าไอไอตัวเนี้ยของยี่ห้อเซไกมันจะเป็นขนไนล่อนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นขนขาวๆ แต่นี่ผมผ่านศึกมาเยอะแล้ว <laughs> มันก็เลยมีสีติดๆมานะ อันนี้เป็นของพีระมิด พีระมิดเนี่ย มันจะเป็นขน กึ่งใยสังเคราะห์ กึ่งขนสัตว์ คือมันเอามาผสมกันนะครับ พวกเนี้ย พวก ขนไนล่อน หรือขนกึ่งใยสังเคราะห์เนี่ย มันจะสปริงตัวดี มันเด้งดีเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มันสปริงตัวได้ดี เวลาเราเขียนเนี่ย มันจะ มันไม่ได้อุ้มน้ำหรอก แต่ว่าเราเก็บรายละเอียดของมัน หรือว่า ในพื้นที่เล็กๆ เราจะเขียนได้ง่ายนะ เขียนได้ดีกว่า ต่อมาเป็นพู่กันแบบปลายตัดเฉียงนะ อย่างนี้เนี่ย แบบปลายตัดเฉียง มันจะเป็นลักษณะที่ คล้ายพู่กันแบน แต่ว่าปลายมันจะ เฉียงๆแบบนี้นะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้เอาไว้วาดพวกดอกไม้ อ่า มันจะเหมาะกับภาพวาดที่เป็นกลีบดอกไม้ พวกใบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเป็น พู่กันเฮก อันนี้เขาเรียกว่าพู่กันเฮก อันนี้เป็นแปรงแล้วกัน ถ้าจะเปรียบแล้วก็เป็นเหมือนแปรงระบายสีทาสี แต่ว่าอันนี้มันจะเหมาะกับพวกพื้นที่ใหญ่ๆ เวลาเราลงสีน้ำแบบเทคนิคเปียกบนเปียกอย่างเงี้ย เราลงพื้นที่ใหญ่ๆ เราตวัดไปไกลได้ อ่า ลากไปไกลได้ มันก็จะอุ้มน้ำได้ดี อันนี้จะเป็นขนกระต่ายนะครับ อันนี้ของพีระมิดนะ ต่อมาเป็นสเปรย์น้ำนะครับนี่สเปรย์ฉีดน้ำไว้เขียนภาพใหญ่ๆตัวต่อมาเป็นจานสีนะครับจานสีเราจะใช้แบบนี้นะ อ่ามันจะเป็นแบบพับได้อย่างนี้นะครับสองด้านนะอ่า อันนี้ผมจะใช้แบบอลูมิเนียมนะครับตัวนี้มันจะมี อ่าแถบใส่สีหลายช่องนะแล้วก็มีแถบเอาไว้ผสมสีเราจะต้องซื้อแบบนี้นะครับถ้าซื้อแบบเป็นแบบวงกลมไม่ได้นะครับเพราะว่าสีเราไม่พอนะเพราะฉะนั้นให้เราซื้อลักษณะเป็น แถบใส่กล่องสีแบบนี้นะ และอีกหนึ่งชิ้นที่ขาดไม่ได้ก็คือ ถังใส่น้ำนะครับถังใส่น้ำเราจะต้องมีสองอันนะครับมี มี ช่องสองช่องไว้ใส่น้ำอันหนึ่งเอาไว้ล้างพู่กันอันหนึ่งเอาไว้ผสมสีนะครับอุปกรณ์เสริมก็จะมีพวกกระดาษทิชชู่เศษผ้านะครับฟองน้ำอะไรเงี้ยเอาไว้ซับสีซับน้ำออกได้นะครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาเรียนเทคนิคสีน้ำกันว่ามันทำอย่างไรนะครับ